อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีพบอาร์เซนอล เชลซีกลับเรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ด้วยการชนะรวด สาม นัดติดต่อกันในทุกรายการ เกมลีกล่าสุดของพวกเขาเพิ่งจะบุกไปถล่มเบอร์สลีย์มา สี่ประตูต่อหนึ่ง ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่ยังคงรั้งอันดับ สิบเอ็ด มี สิบเอ็ด คะแนนจาก แปด นัด ขณะทางฝั่งอาร์เซนอลเริ่มมีสะดุดเล็กน้อย จากการพ่ายในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกต่อลอง แต่สำหรับในศึกพรีเมียร์ลีก พวกเขายังผลงานได้ดีกับเกมล่าสุดที่สร้างเซอร์ไพรส์เปิดบ้านเฉือนชนะแมนซิตี้เป็น หนึ่งศูนย์ ขยับมารั้งรองจ่าฝูงมี ยี่สิบ คะแนนเท่ากับสเปอร์ แต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นรอง เชลซีปะทะอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ณสนามแซมฟอร์ดบริดจ์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ความพร้อมของลูกทีมของบริโซ โปเชติโนเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคน ทั้งคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคู เวสลีย์ โฟฟาน่า โรเมโอ ลาเวีย เทโว ชาโรบา คานี่ ชุกบูเมกา เบนชินเวล ที่ยังลงสนามเกมนี้ไม่ได้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของโบโน บาดิชิล รีซ เจมส์ นิโคลัส แจ็กสัน อาร์มันโด โบรยา อักเซล ดีซาซี และโคพาลเมอร์ ยังคงต้องลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง ส่วนทีมของอาร์เตต้าจะไม่มีชื่อของยูเลน ทิมเบอร์ ที่เจ็บยาวพักแน่นอน อีกทั้งยังมีลุ้นอาการบาดเจ็บของ สาม ตัวเก่ง อย่างวิลเลียม ซาลิบา เลนโด ทอสซา และบุคโย ซาก้า ว่าจะฟิตกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ได้ทันหรือไม่ ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์สุดสัปดาห์นี้ ถือเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ โดยทั้งสองทีมถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี เชลซีที่น่าจะเริ่มจับจุดได้ก็คว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่อง สาม นัดติด ขณะที่อาร์เซนอลก็กำลังมั่นใจสุดๆ กับการไปโค่นยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้ลงได้ รูปเกมต่างฝ่ายต่างเน้นครองบอลบุกเข้าใส่กัน แต่เชื่อว่าจะมาเน้นบอลแบบรัดกุมเอาไว้ก่อน แล้วค่อยหาความผิดพลาดของคู่แข่งเล่นงาน ในช่วงหลังเป็นไอ้ปืนใหญ่ที่มักจะทำได้ดีกว่า ในยามที่โคจรมาพบกัน แถมสิงห์บลูตอนนี้ตัวเจ็บก็เยอะ ทำให้ทางเลือกในการจัดทัพค่อนข้างลำบาก แถมตอนนี้เชลซีตัวเจ็บก็เยอะ ทำให้ทางเลือกในการจัดทีมค่อนข้างจำกัด อย่างไรก็ตาม ฝั่งทีมเยือนก็ต้องลุ้นว่าจะมีชื่อสองตัวเก๋าอย่างบุคโยซาก้า และวิลเลียมซาลิบาลงเล่นหรือไม่ เกมน่าจะออกมาคู่ขี้สูสี และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอ แต่หากมองถึงผู้ชนะก็น่าจะเป็นทีมเยือนที่บุกมาเฉือนได้อย่างหวุดหวิด ผลที่คาด เชลซีแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ ยาคูบยังโต นักฟุตบอลจากสาธารณรัฐเช็กเปิดเผยว่าเขามีความสุขมากที่ตอนนี้สามารถเล่นได้โดยไม่ต้องซ่อนตัวหรือมีความกลัว หลังจากที่เขากลายเป็นผู้เล่นระดับทีมชาติในปัจจุบันคนแรกที่เปิดเผยต่อสาธารณะว่าเป็นเกย์ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ซึ่งย้ายมายังกายาลีด้วยสัญญายืมตัว สอง ปีในเดือนกรกฎาคมเปิดเผยเรื่องดังกล่าวผ่านโซเชียลมีเดีย ในขณะที่เขาเดินตามจอร์จคาวาโลชาวออสเตรเลีย และแจ็คเดเนียลจากแบล็กพูลที่แบ่งปันเรื่องเพศของพวกเขา เช่นเดียวกับคนอื่นๆ ผมอยากใช้ชีวิตอิสระปราศจากความกลัว ปราศจากอคติ ปราศจากความรุนแรง แต่ด้วยความรักผมเป็นรักร่วมเพศ ผมไม่ต้องการซ่อนตัวเองต่อไป สตาร์ชาวเช็กซึ่งแยกทางกับมาเกต้า ออสโตมันสกา อดีตแฟนที่มีลูกชายด้วยกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดใจเกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลในปัจจุบัน มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม แต่หลังผ่านไป หกเจ็ด เดือน ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาด ถ้าผมทำมันอีกครั้ง ผมจะทำมันอย่างแน่นอน เพราะมันช่วยตัวเองได้ ผมคิดว่ามันช่วยเหลือคนได้มากมาย มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักฟุตบอลทุกคน นักฟุตบอลอาชีพหลายคนจากหลายสโมสรที่เขียนถึงผม เพื่อขอบคุณผมสำหรับสิ่งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นด้านบวกสำหรับทุกคน ตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้ลงเล่นโดยไม่ต้องซ่อนตัวหรือกลัว ผมแค่ทำต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและนั่นเป็นสิ่งที่ดีมาก ตอนที่ผมเข้าสู่ทีมฟุตบอลอาชีพ การเป็นเกย์ยังคงถูกมองว่าไม่ปกติ และฟุตบอลก็ยังคงต่อต้านกลุ่มรักร่วมเพศอยู่นิดหน่อยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น ดังนั้นผมจึงกลัว เมื่อตอนผมอายุ สิบแปด หรือ สิบเก้า และอยู่เคียงข้างชายคนอื่น และไม่สามารถเปิดข้อความใน WhatsApp ได้ เพราะผมกลัวเสมอว่าอาจมีคนเห็นข้อความหรือรูปถ่ายจากผู้ชาย แต่มันคือสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อให้ดีขึ้น ผมคิดกับตัวเองว่าเอาละดูสิยาคุป แกเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่แกก็มีชีวิตที่แกต้องใช้ตามต้องการ และสำหรับผม นั่นมันคือเรื่องพื้นฐาน